เอาแล้วผมได้กลิ่นของ item rare over กลิ่นมันลอยมาเลย
Curious about your fate?
เหมือนมันจะมีของสีแดงที่เป็นแป่งประกายเรืองแสงทะลุออกมาจากหน้าจอออกมาเลย มาบก็ให้แล้วมันจะเป็นยังไงโอ้โหแสงสีทองแบบนี้ไม่พลาดผมบอกเลยไม่พลาด มาบก็ให้มันจะออกมา มาแล้วผมบอกแล้วไม่เคยพลาด ทุกครั้งที่ได้กลิ่นโอ้โห กลิ่นไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ๋อมันอยู่อีกใบหนึ่งไอ้บ้าเอ้ยแล้วก็คิดว่ามันอยู่ใบแรก นี่เลย ประกายแสงสีแดงแห่งโคโนฮะ หมุนออกมาเลย หมุนออกมาเป็นใบสีแดงให้ชาวโลกได้รับรู้ หรือว่ามันอาจจะไปอยู่กับตัวละครฮีโร่ มีทางเป็นไปได้ มีทางเป็นไปได้ เอ๊ มาเลยตัวใหม่ให้โลกได้รับรู้ทุกสรรพสิ่งสีแดงมันเป็นยังไง มากโอ้ย มาเลยเป็นไง มาเลย Ranger Warrior แล้วก็ มึงมาไม่พักเลยอะลูดี้ กูไม่ถึงหรอกวันนี้ สำหรับใครที่จะเล่นเกม Seven Knights นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ หัวมันจะร้อนนะครับกับกาชาเนี่ย
Curious about your fate?
ไปไม่ถึงสักที ผมจะเปิดให้ดูอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกัน ถือว่าเป็นรางการปลอบใจเพราะว่าทุกครั้งที่กดมันจะมีลูกแก้วสีแดงหมุนออกมาเลยเดี๋ยวคอยดูเลย มาบออกมาเลย โอ้โห เกลือก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ให้ตายเถอะ สำหรับใครที่จะเล่นนะครับผมไม่คิดอีกทีนะ รักษาตับรักษาไตไว้นะครับ เกลือไม่ได้มีเฉพาะในเซเว่นนะครับใน Seven Knights ก็มีเกลืออยู่เหมือนกัน โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลย ไม่ไหวเลย สำหรับวันนี้ผมว่าเรา เลิกดีกว่า อยู่ไว้มันจะปวดหัว สำหรับ ID นี้ใครที่สนใจนะครับไม่แพงไม่แพง เปิดไว้ที่ 180K ถามว่ามีอะไรดีใน ID ผมบอกเลย มันมีความขลัง ที่ผมลงมนต์เอาไว้แล้ว สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ เอาเลยเอาเลยยังไงเราก็ไปต่อเมื่อกี้เราไปขอพรจากเทพบัตรเครดิตมีการ์ดวีซ่าทุกอย่างที่เรามีอยู่ในชีวิต ยังไงมันก็ต้องออกมา เพราะว่า มันมีความสำคัญต่อชีวิตเรามาก
Curious about your fate?
เสีย เงิน ไม่ว่า ส่วนเสียหน้าก็ได้เถอะ เอากันเลยแล้วกันไปต่อเลยแล้วกันเอาแบบประเดิมไปก่อนหนึ่งทีถ้าแสงสีแดงออกมาก็จะได้ไม่ต้องเปิดให้มันเสียตังค์เยอะมาบออกมาเลย มือ หรือว่ามันอยู่ลูกต่อไปวะ ลูกต่อไปเนี่ยมาชัวร์แดงแป๊ดมาเลยแคร์มาเลย มือ โอ้ยสีทอง มันจะไล่ตามลำดับสีเหรอ แสดงว่าตัวต่อไปเนี่ยมาชัวร์ ตัวอะไร นี่ต่อไปนี่ แคร์แดงนักธนูในตำนานที่เทียบเท่ากับเทพยอนที่เขาพูดถึง ว่าไม่น่าจะมาแล้ว มันจะมันเกินไปแล้ว เอาสัก90 ที ถ้าไม่ออกนี่นะ ลบเกมเลยนะ ไป หมุนมาเลยลูกแดงมาเลย มือ ไม่มีเลยอ่ะ อีกสัก8 ที ถ้ามันมีนี่มันจะหมุนแล้วแบบเป็นลูกสีแดงแป๊ดอลามมาเลยมาบ สีทองเหรอวะ เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์การออกก่อน ต้องดูเปอร์เซ็นต์ก่อนบางทีการลงทุนเนี่ยมันต้องมีการ ตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ การเรียกอัศวินในตำนาน เราจะเอาตัวอะไรนะแคลเหรอ โอกาสออก 0.06 แน่ 0.06 ยังไงก็ต้องออกเพราะว่าเปิด 6,000 ทีอ่ะออกชัวร์ ไปหมุนมาเลยสีแดงไอ้ลูกรัก จะได้ไม่ต้องให้มันปวดหัวไปมากกว่านี้ ทำไมลูกแก้วมันไม่เป็นสีแดงวะ สีแดงดิ สีแดงที่จะเยียวยาจิต โอ้โหสีทอง ตอนแรกก็เล่นเกมเพื่อเยียวยาจิตใจ ทุกวันนี้ประสาทจะแดกกับลูกแก้วสี เฮ้ยหรือว่ามันต้องใช้บั๊กวะ ก่อน ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว บั๊กก่อน จัดทีมใหม่สักหนึ่งที จัดทีมอัตโนมัติโอ
Ready to execute mission.
เคมาชัวร์มาชัวร์ถ้าจัดทีมอัตโนมัติเนี่ยลืมไปเลยสูตรเนี้ย จัดทีมอัตโนมัติแล้วรีบเข้ามากด
Curious about your fate?
ดูดีๆนะอย่าไปกดเซอินนะตัวนี้ไม่ได้นะ ปั๊บเขาให้ไป แดงมาเลย มันช่างหมุนทองอร่ามซะเหลือเกิน
An archer as strong as an army?
เฮ้ย
That's me.
เฮ้ย อย่างนี้มันคืออะไรวะ
Step aside if you want to survive.
ยอดนักธนูในตำนานสีแดงที่ เขาตามหา
You won't be able to take even a step forward.
กันนะ เฮ้ย
Amateurs.
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆ พันสอนสีชาติแคล แม่ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ไอเราก็เผลอใจ ที่ไหนได้ก็มา ไหนๆตั๋วมันก็เหลือ เดี๋ยวไปหมุนเซอินสัก3ที เอาเซอินออกมาเชยชมซะหน่อย มับมาเลยนะเซอินนะแหม เฮ้ยเหลือ2ทียังไงก็ได้แล้ว2ตัวเซอินน่ะ ไม่ต้องลีลาเลย โอ้โหฟ้าแป๊ดมาเลย ไม่ต้องหวังใดๆทั้งสิ้น ทีสุดท้ายเนี่ยเขาว่าทีเด็ดแล้วแหละ เฮ้ยสีทองมีลุ้น เอาไปเลยแล้วกันไหนๆเซอินก็ต้องมาอยู่แล้ว มาเลยแล้วกันลูกสุดท้ายไม่ต้องลีลาใดๆทั้งสิ้น
Now, let the power of evil consume you.
โอ้ นี่มันมา 3ตัวเลย ว่าตัวแดงอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากจะคุยเท่า
Time for the demonic power to awaken.
ไหร่เลยเวลาตัวแดงมาเนี่ยนะ เป็นไงฟันทีนึง กระจาย กระจายนี่ไม่ใช่ความแรงนะเงินนี่ออกจากกระเป๋ากระจายทุกตัวที่มา พอตัวใหม่มาปุ๊บ เราจะพาไปดู ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่เลย เราไปลง arena ก่อน1ที หลังจากที่เราลง arena แล้วนะครับ มันจะมีปรากฏการณ์แพ็คเด้งออกมา ไปเลย
How dare you try and
พามันเลยลูก ให้มันรู้ ว่าการเสียตังค์ทีละ 10,000 20,000 บาทมันเป็นยังไง จริงๆสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะแบบพวกชามะนาวอะไรเงี้ยเกมที่อะไรเล่นแล้วเจ็บคอที่หายเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ แพ้เหรอ แพ้ไม่ได้นะ ให้ตายเถอะแพ้ไม่ได้นะ ต้องสู้โอ้โหแพ้ได้ไงวะ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นับเขาให้แรงก็ตก เฮ้ยไม่ใช่ไม่สู้ ออกไปดูข้างนอกวัยรุ่น วัยรุ่น โอ้ออกไม่ได้ ฆ่าก่อนแล้วกันค่อยออกไป เฮ้ย2-4ไม่ถือว่าลุมเหรอ เฮ้ย จะบอกนะ2-4ชนะ เฮ้ยนี่มันอภินิหารตัวแดงนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย2-4ชนะเฮ้ย เจ้าช่วยไอรีน แห่งโพไซดอน เขามาจริงว่ะตัวเนี้ย ของแรงเลย อ๋อแต่จะแพ้ก็ไม่แปลกไม่ได้เปลี่ยนของมาของเรือโคเซ็ต มาเลยน้องแพ็คเด้งมาเลยน้องซีนมาเลย3,200
Oh my, looks like you could use some new items.
มากี่ ตัวเมื่อกี้ตัว แดง 3 ตัวเดี๋ยว มาอีก 2 ตัว
Come have a look around.
ทั้งหมด3ตัวน้ำตาจะไหลเด้งกันไม่พักจริงๆตัวแดง3ตัวของเรา